ไอ เอ็น เอ็น โฟกัสเศรษฐกิจวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมครับมาติดตามความคืบหน้าของนโยบายการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับในเฟสที่สองของรัฐบาลครับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับในเฟสที่สองนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรเพราะว่าต้องรอการประชุมของคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครับซึ่งมีท่านนายกเนี่ยเป็นประธานและก็ล่าสุดครับมีการออกมายืนยันนะครับว่าคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะมีการประชุมกันครับในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับท่านรองนายกรัฐมนตรีครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวนะฮะว่าวันที่ สิบเก้า นี้นะครับคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครับจะมีการประชุมกันโดยจะมีการหารือครับถึงโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสองซึ่งจะเป็นการหารือครับถึงแนวทางการดำเนินการขั้นตอนต่อไปคุณวิชัยกล่าวนะครับว่านอกจากนี้ครับรัฐบาลก็จะมีการรายงานครับความคืบหน้าเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนครับซึ่งจะมีการหารือครับกับสถาบันการเงินมาแล้วโดยสิ่งที่รัฐบาลครับจะเข้าไปทำก็คือเข้าไปช่วยปรับโครงสร้างหนี้เก่าก็คือการให้จ่ายหนี้ลดลงการยืดหนี้เพื่อลดภาระของลูกหนี้ซึ่งจะทำให้ลูกหนี้เนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้และอีกสิ่งหนึ่งครับที่จะเร่งทำก็คือการผลักดันครับให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงแหล่งสินเชื่อได้มากขึ้น